ผมจะทำนายอนาคตคุณนะไอ้จมูกโต หนึ่ง หนึ่ง ไม่ได้แก่ตายถ้ายังทำอย่างนี้ต่อไปนะ สอง ไม่ได้อยู่บ้านคืออยู่ในคุกสามไม่ได้อยู่ประเทศไทยคืออยู่ต่างประเทศ ถ้าขืนยังทำอย่างนี้ต่อไป หากินกับการแขวะคนอื่น และผมแช่งใครเนี่ยไม่อันเป็นไปตามที่แช่งทั้งนั้นเลยนะ แช่งให้แม่นเส้นประสาทในสมองแตกตายก็ตายคาที่ สามคนเรียงกันให้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตสองคน ไม่ถ้าผมฟังอยู่เวทีด้วยนะ กูถอดรองเท้ากว้างไปแล้ว มึงจะดังกว่ากูเก่งกว่ากูก็เรื่องของมึงทางคนคนเดินทางหมาหมาเดิน ไม่ฮะไอ้พวกเหี้ยเนี่ยมันหาแดกบนเวทียืนบนเวทีเราก็อยู่นอกกล้องวงจรปิดหน่อยก็กดหัวน็อตใส่เข้าไป มึงจะได้ร้องไม่มีสมาธินะเมื่อเมื่อมาอย่างเงี้ยนะ ผมไม่ได้ทำแล้วครับ ส่วนใครจะเอาไปทำมันเรื่องของเขา นะครับ และเวลาขึ้นบนเวทีเนี่ย คนอื่นอย่าไปเป็น background ให้มันนะ อิเล็กทงอิเล็กโทนเนี่ย มึงอย่าเสือกไปอยู่หลังไอ้ตัวไอ้นักร้องนี่หรือไอ้โน้ตนะ มึงไปตั้งริมริมเวทีนะมึงอย่าซวยโดนลูกหลงไปกับเขาด้วย ไม่ได้ครับไม่ใช่ไปตั้งกลางเวทีเลยและให้นักร้องมาอยู่ข้างหน้า ไอ้ห่าเกิดใครหมั่นไส้นักร้องคนนั้น sniper ปังเข้าไปแล้วโดนไอ้ ไอ้คนเล่นอิเล็กโทนด้วย ต้องต้องหลบไป หลบไปข้างๆไปตั้งข้างๆนะครับให้นักร้องไปอยู่กลางๆนะครับเขาจะได้เป็นเป้าคนเดียว ไอ้โน้ตมันทำประโยชน์อะไรให้ประเทศชาติบ้าง นอกจากทำมาหาแดก มันเคยไปพูดฟรีให้งานกาชาดบ้างหรือเปล่าวะ นะมีแต่เก็บเงิน กูยังไม่กล้าเลยกูหน้าบาง มีคนมาจ้างกูว่าให้ไปขึ้นทอล์กโชว์ ให้กูสองแสนต่อวัน บอกเอามาจากไหนสองแสนเก็บเงินจาก เอฟ ซี กู คนละห้าร้อยแปดร้อยกูไม่เอา ทะลึ่ง เรามันชาวบ้านไอ้เหี้ยชาติตระกูลเนี่ยมึงกับกูเกิดมาอาการครบสามสิบสองเนี่ยมีบุญเก่าบ้าง มึงอาจจะจมูกใหญ่กว่ากูหน่อยเท่านั้นแหละแต่ปากมึงอะเสียมากกว่ากูไอ้เหี้ย ไม่ควรอย่างยิ่งเลยเล่นไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเลย ลืมตัวอีโก้สูงคิดว่าตัวเองเป็นดาราดังแล้วเหรอต้องดัดสันดานมันครับอย่าไปซื้อบัตรไปดูมันถ้าผมนั่งดูอยู่ด้วยวันนั้นนะเชิญกูไปนั่งดูจะขึ้นไปถีบแม่นบนเวทีแหละ ไอ้ไม่ให้พูดจบหรอกไม่นั้นก็เอารองเท้าปาใส่ไปเลย ให้มันเอารองเท้าทำเป็นไม้แทน อย่าลืมชาติกำเนิดกูลูกชาวนากูก็จำอยู่ตลอดว่ากูลูกชาวนากูถึงมีปิ่นโตวางเขาไว้ไงไม่ให้กูลืมตัวไง กูจะเป็นนายพลแค่อายุห้าสิบนะเว้ยเป็นนายพลน่ะ กูยังไม่ลืมตัวเลย สาธุขอให้แม่เป็นมะเร็งตายตรงจมูกมึงเถอะ คุณมันสบายไงบุญเก่ามีไอ้พูดแซวคนโน้นคนนี้มึงพูดแซวเรื่องพ่อเรื่องแม่มึงสิแล้วจะมีคนไปฟังไหมอย่าไปแซวแล้วมึงลองแซวกูสิไอ้โน้ตอ่ะมึงแซวกู มึงลองแซวกูดิ ไอ้นักร้องก็เหมือนกัน ไอ้ห่าพอดังเขาหน่อยลืมชาติกำเนิดเมื่อก่อนจนจะตายห่ากูชอบมึงเห็นมึงไปผูกเปนอนอยู่กระท่อมหัวไร่ปลายนาพอดังเขาหน่อยลืมตัว อย่าทะลึ่ง แม่ไอ้ส้นตีน เมื่อก่อนแซวนายกคนนั้นแซวคือมันหามุกเล่นไม่ได้ไง ต้องแซวเขาไปเรื่อยไง ไปแซวเรื่องพ่อมึงแม่มึงนุ่น แล้วว่าจะมีใครไปฟังมึงไหมนักร้องปากดีก็เหมือนกันเวลามันแสดงบนเวทีนะท่านอย่าไปด่ามันเอารองเท้ากว้างนะให้อยู่ไกลๆหน่อยเอาหนังสติ๊กหัวน็อตนะยิงใส่เข้าไปนะเผื่อจะเข้าตรงปากตรงฟันมันบ้าง นะครับกูยอมตายเว้ย มึงไม่เคารพแต่กูเคารพสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับที่ให้กำลังใจกันนะครับขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ ก็ไปแสดงความคิดเห็นนะฮะปรากฏว่า รถทัวร์เต็มหน้าบ้านเลย <laughs> รถทัวร์เต็มหน้าบ้านเลยนะครับ ก็ผมก็มีความเป็นตัวตนแบบนี้นะครับผมมีความเป็นตัวตนแบบนี้นะครับ เป็นนิสัยที่แก้ไม่หายนะฮะ ยามโกรธก็ เป็นฟืนเป็นไฟนะครับ ผมเอง ไอ้ไอ้กรณี ที่ไปวิพากษ์วิจารณ์ หวัดดีท่านประธานหวัดดีครับ <laughs> ไหลอยู่ ไหลเดี๋ยวเดียวคุยเดี๋ยวเดียวฮะเดี๋ยวท่านประธานเชิญ ครับ ท่านประธาน ให้ท่านประธานก่อนเลยนะฮะ ตอบประเด็นรถทัวร์ลงไปวิพากษ์วิจารณ์เรื่อง คุณโน้ต <laughs> คือ ผมไปดูคลิปเต็มแล้วไปดูคลิปเต็มทั้งหมดของเขาแล้วนะครับ มันก็เป็นศิลปินที่ เขา เหนือกว่าผมเยอะนะฮะคือเขา มี เอฟ ซี เยอะนะครับและเขาร่ำรวยกว่าพบความสำเร็จมีคนติดตามเขาเยอะนะครับ
ไปได้ดี
แต่ผม ไม่พอใจตรงจุดที่ คือตัวเขาเองเนี่ยเขารู้อยู่แล้วเขาอายุห้าสิบห้าผมอายุหกสิบเก้า
ลูกชาย
เขารู้อยู่แล้วครับว่า ไอ้คำว่าพอเพียงเนี่ยพอ พวกเรา พูดถึงเรื่องพอเพียงแล้วเนี่ย
ดีพ่อก็บอกว่า ดี ช่วยคนมา
หมายถึงใครไปแขวะนะฮะ
เกิดมา
คือจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้ทำผิดกฎหมายอะไรครับ ไปฟังเต็มๆคลิปเต็มๆแล้วเนี่ยไม่มีคำพูด ไม่มีคำพูดอะไรที่เขา <coughs> ทำผิดนะฮะ ไม่มีคำพูดอะไรที่เขาผิดกฎหมายครับ แต่ว่า
มาก
เขารู้ตัวเขาเองอยู่แล้วว่าเจตนาภายในเขาเนี่ยเขาต้องการจะแขวะใครอะไรใครอย่างนั้นนะครับ
ก็คิดว่า ต่อไป
ผมเข้าใจอย่างนั้นนะครับ
ก็ศึกษา
ผมเข้าใจอย่างนั้นนะฮะผมผมเข้าใจอย่างนั้นแล้วก็ผมเองเนี่ย ไม่ได้ไปเป็น อยากจะลงการเมืองผมไม่ลงการเมืองแล้วก็ไม่เชียร์พรรคการเมืองไหนนะครับ
นี่อยู่
ไม่เชียร์พรรคการเมืองไหนนะครับไม่ลงการเมือง แล้วก็ไม่ได้ไปสาวกของ
มีกับเขาอยู่
วัดไหนนะครับ
ก็เอา
แม้แต่วัดธรรมกายเองผมก็ร่วมทำบุญด้วยนะครับ เขียนชื่อบริจาคสร้างพระสร้างโบสถ์อะไรเนี่ยนะครับ แล้วการเมืองผมก็ไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวเลยนะครับไม่เกี่ยวเลยนะฮะ
ก็จังหวะ
แต่ว่า ผมมีความเคารพและศรัทธา ในหลวงรอเก้านะครับ
นี้ลูก
พอพูดว่าคำว่า
ก็เป็น
พอเพียงแต่เขาไม่พอ มันก็ปี๊ดขึ้นมาเลยครับมันปี๊ดขึ้นมาเลยนะครับส่วนคำพูดอื่นตลกอื่น เป็นเรื่องของเขา <coughs> ที่จะหาคอนเทนต์มา ทำมาหากินนะครับ ผมก็ไม่ได้ไปโยงครับเพียงแต่ อยากจะบอกเขาว่า ช่องทางทำมาหากินมีตั้งเยอะนะครับมีตั้งเยอะคอนเทนต์อะไรจะสร้างเนี่ย มันเยอะแยะเลยขอหน่อยได้ไหม ขอหน่อยได้ไหมครับ ครับขอหน่อยแค่นั้นแหละครับมานะฮะ ขอหน่อย นะครับใจท่านรู้อยู่นะครับอายุจนห้าสิบห้าแล้วนะครับอายุจนห้าสิบห้าแล้วใจท่านรู้อยู่นะครับ
เดี๋ยว แล้วก็
ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ยังไม่ทอดทิ้งกันคนเราจะรู้ใจกันนะครับ ร่วมเป็นร่วมตายกันก็ตอนมีภาวะวิกฤตนะฮะ เดิมผมยอด YouTube มีผู้ติดตามอยู่ สี่แสน นะครับหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นก็ มีคนติดตามเพิ่มขึ้นเป็นหมื่น หมื่นสามร้อยกว่าคนนะครับ นะฮะ พอมีประเด็นแชร์กันในโลกออนไลน์เยอะๆเข้าอะไรเข้าก็มีคน เลิกติดตามผมนะครับ unfollow ผมไป ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าคนนะฮะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าคนนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าคนนะครับก็คือมีบวกเพิ่มมา หนึ่งหมื่น กว่าท่านนะครับ นะฮะแล้วก็คงไปเห็น ว่าผมไปว่าคุณโน้ตแรงอะไรแรงนะครับก็เลยยกเลิกติดตามผมไป ร้อยกว่าท่านนะครับร้อยกว่าท่านผมไม่ได้ไปซีเรียสครับ ผมเหลือคนติดตามผมแค่พันคนผมก็ภูมิใจเป็นครอบครัวเล็กๆที่อบอุ่น และที่มีแนวความคิดเดียวกันโดยส่วนตัวผมก็ฟังคุณโน้ตอยู่ตลอดนะครับ ส่วนตัวผมก็ฟังคุณโน้ตนะครับฟังมันตลกดีครับพูดนะฮะเขาจะแขวะคนโน้นแซวคนนี้ผมก็มองว่าเขาเป็นศิลปินตลกครับ นะฮะศิลปินตลกก็ต้องหามุกมาเล่นนะฮะ แม้แต่ตัวผมยังโดน น้องๆตลกเอาไปเลียนเสียงเลียนแบบเลยนะครับผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่ว่ามันมาปรี๊ดแตกตรง พูดคำว่าพอเพียงแต่กูไม่พอ เออมันมีเรื่องเล่นตั้งเยอะแยะทำไมมันถึงจะต้องเอาเรื่องนี้มาเล่นเท่านั้นเองครับ นะฮะ ส่วนไอ้ที่ว่าผมไปนั่งดูแล้วผมจะ ขึ้นไปถีบหรือไปกว้างเนี่ยมันก็ได้แต่คิดครับ คิดได้พูดได้แต่ทำไม่ได้ใจมันไม่ได้หยาบช้าที่จะไปคิดอย่างนั้นแหละครับ นะฮะ ใจผมไม่ได้หยาบช้าที่จะไปคิดอย่างนั้นนะครับ ผมจะสู้แต่ กับคนที่มันเป็นภัยต่อบ้านเมือง นะครับเป็นภัยต่อบ้านเมืองคนร้ายพวกค้ายาอะไร ตอนนี้สถานภาพผมก็เป็นคนแก่คนหนึ่ง เป็นคนแก่คนหนึ่งที่เกษียณอายุราชการมาแล้วนะครับ <coughs> แต่ว่า ผมเคารพนับถือของผม ใครจะมาก้าว ล่วงดูหมิ่นดูแคลนผม ผมไม่ยอมครับผมไม่ยอมนะครับ ผมไม่ยอมนะครับ หรือผมอาจจะคิดผิดไปก็ได้ใจคุณโน้ตเขาอาจจะไม่ได้ คิดถึง เรื่องนี้ก็ได้อาจจะพูดกลอนพาไปก็ได้นะครับ ผมก็กลอนพาไปเหมือนกันนะครับมานะฮะ เราเราก็ดูรู้อยู่แล้วครับว่าเขา จงใจสร้างคอนเทนต์สร้างประเด็นฮะ พระองค์ท่านไม่มีกฎหมายมาคุ้มครองครับพระองค์ท่าน สิ้นพระชนม์ไปแล้วไงนะครับ ไอ้ผิดกฎหมายเขาไม่ผิดแล้วครับเพราะว่ามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ย คุ้มครองเฉพาะ องค์พระมหากษัตริย์ สมเด็จราชินีและรัชทายาทนะครับ ต้องแสดงความอาฆาตมาตร้ายไม่มีคำพูดไหนที่เขาจะหลุดพูดมาครับแต่ว่า เราโตกันหัวงอกกันแล้วอายุห้าสิบหกสิบแล้วเนี่ยมันรู้ว่า เราหมายถึงอะไรอย่างไรนะครับ <coughs> ท่านรู้จิตใจท่านดีท่านโน้ตท่านรู้จิตใจท่านดีว่าท่านพูดถึงอะไรอย่างนั้นนะครับ <coughs> คนเต้นกินลำกินเนี่ย เขาร่ำเขารวยก็มีเยอะครับมาเนี่ยผมก็ชอบครับมาผมก็ชอบนะครับ ญาติพี่น้องผมก็เป็นคนเต้นกินลำกินนะครับแสดงลิเกนะครับ คณะประทีปปิ่นทองอย่างเงี้ยนะฮะผมไม่ได้ไปดูถูกดูแคลนใครนะครับ ไม่ได้ไปดูถูกดูแคลนใครผมเจียมตัวผมเสมอครับว่าผมลูกชาวนา ได้มีโอกาสรับราชการตำรวจผมก็ ปฏิบัติหน้าที่ผมให้ดีนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับบังเอิญคณะกรรมการผมจะทานข้าวกลางวันพอผมไลฟ์เขาก็เกรงใจผมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตจบไลฟ์แค่นี้นะครับ